มาสายแท้
มาเรื่อยๆ รถยางแบน ไอ้รถยางแบน
รถยางรั่ว
ไล่แต่สูบเขียวรถ
โอ้
คือว่าติดเครื่องแล้วลูกพี่
ตอนนี้เหลือตัวไหนพี่ ตัวนี้
นี่เหลือตัวนี้นิดเดียวเอง
ตัวนี้นะ
นั่นแหละ
นี่ มานี่
แล้วก็สอด
เออ ตอนนั้นเอื้อมไม่ถึงหมดแล้วนะ
ถึง
นู่นน่ะ หญ้านั่นน่ะ
นั่นแหละ มันยังไม่ได้เข้า
เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
เอาแมคโครแหย่แล้วก็ดึงๆ หน่อยๆ นะ
อ๋อ ปัดๆ นิดเดียว
นั่นแหละ ดึงให้แต่เห็นรอยฟันก็เอาแล้ว
โอ้ ทำยากเนาะ
ยาก
ต้องฝีมือเนาะ
ไม่ฝีมือ
ต้องระดับปรมาจารย์เนาะ
<laughs> ไม่ฝีมือดอก ฝีมือไม่ถึง <laughs> ก็หัดหัดไปงั้นแหละ
ฝีมืออยู่ ดูอะ ขุดมาเหมือนกับงูเลย
ฝีมือได้ดู ขุดเคยได้ตรงกันที่ไหน
ดูอะ
ขุดได้ซึกแซกซึกแซกงั้น
เหมือนงูเลื้อยเลย
<laughs> คนฝีมือก็ต้องขุดตรง เห็นไหมอ่ะ เขาขุดสระนะ
แต่มันเดินออกไปตรงนี้ไม่ได้นะพี่ ไปได้ไหม
นี่ออกทางนี้ก็ได้เนี่ย ดึงหินออกก้อนสองก้อน
พอ
ครับ
อ๋อ
ดึงหินให้เป็นทางให้พระอาจารย์ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
นี่ว่าจะให้ไอ้เถ้าแก่
ครับ
เวลาแกเดินออกไป จะให้แกโกยทางตรงนั้นให้หน่อย
นี่นะ เนี่ย ดึงหินตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยหินก้อนไม่กี่ก้อนตรงนี้นะ
อ๋อ
หิน
ให้แกไปโกยทางให้หน่อยนะ
ครับ
จะเป็นทางเข้า
ครับ ครับ ได้เลยครับ
นี่ก็ได้ เดินออก มันจะมีทาง
ครับ เพราะว่าผมต้องออกตรงนั้นอยู่แล้ว
เออ เอารถมาขึ้นตรงนี้ก็ได้มีทางลง
ครับ
ให้แกโกยทำทางให้หน่อย
ร่มรื่นดีเลยทีนี้ โล่งเลยดู โอ้ โล่งดีเลยเนาะ โล่ง
ถ้ากอไผ่นี่ออกเห็นเขื่อนนี้
ครับ
อันตรกกัดลวกสันเนาะ
โอ้ โล่งเลยดิ
กัดลวกงอจลวก
ฮะ โล่งเลย
ลวกจะลวกไอ้จราจเลย
ตรงไหน
นู่นบ้านเนี่ยโชว์มือเกลือ
โอ้ ตรงนี้โล่งเลยครับ สวยงามเลย นี่ โอ้ สบายเลยทีนี้
แต่เปรงครึ่งโซบานไทยเปรงรถหนีไทย
เสียงดังแท้เนาะพ่อบ้านใหม่นี่ พ่อบ้านใหม่เสียงดังแท้
ตอนไหนจะแต่งเนาะ
<laughs> หน้ารวม อุ่นเครื่องก่อน สัก 10 นาที เจอยู่ไหนลูกพี่
เจอยู่กับหอยาน่ะนะ หอยา
เอ้ยเมียนเบอร์วาสนาเชียงกงอะ
มาตะปีโทรศัพท์มามวยหนูโคยโมก็เมียนเบอร์อะไร
มันติงหมอล้มนู่หมอลม บะพลาหมอลมเบรมเนา
รถนาเบรมหนู
6 ล้อผมอะ
อ๋อ โคยต้องโคยกับมวยเลย
มันทะลุแล้ว ไอตัวระบายอากาศมันทะลุดินมันเข้า ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยนหม้อลมรถคันเนี้ย 10 กว่าปีแล้ว
เลี้ยงมาแต่เลี้ยงมาแต่เคยแต่ดอกเจรเลี้ยงดอเองมอหลุมดอเจโยซีพลเลย
หม้อลมนี่ถ้าไม่ดีนี่มันเบรกไม่อยู่เนาะ
มันนู่น
ครับ
ไม่อยู่
เหยียบจนมิดแล้วอะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ มันไม่ลากล้อ
มันเสีย
อุ่นเครื่องนนพี่นมนม กินนมก่อน กินนมกินนมพี่ แต่กินแต่น้ำมีฟองกินนมบ้าง
มันนู่นน่ะ
ฮะ
เจ้าเตะมาปง
อ๋อ
มาปงแน่
อ๋อ ทุกวันนี้นะ กินกระป๋องเดียว
ยังไงแม่งมาปง เปิดมาตู้เย็นเคยเย็นมาปงหมอปีปาเจียเจรวดรูนแล้ว
วันนี้ก็ได้ย้ายอยู่เนาะ ตอนเย็นเนี่ยย้ายเลย
ได้
เย็นเย็นย้ายกลับบ้านเลย เสร็จแล้วครับภารกิจส้มลายครับ ฝั่งโน้นเดี๋ยวไว้ให้เจ้า 140ทำงาน พี่ตีก็ลูกไม่สบายครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาหยุด 2 วันแล้ว สงสัยต้องเป็นอาจารย์ชายบรรเลงแล้วงานนี้ เหลืออยู่ฝั่งหนึ่งครับฝั่งโน้น ร้อยไหม หน่อไม้ไม่เห็นมีเลย
เลือดมาเลย
หวานดีเลย ยายก็เอาไปทำไอ้ห่อหมกไหม หมกหน่อไม้ใส่หมูอ่ะ
กิมไผ่กิมซุยกิมซุง ข้าวยาจ้ะ เอาไปต้มครั้งเดียวกินได้เลย
ไม่ขม
เป็นเพียงอนุเองต้ม2 หรือ 3 ครั้งถึงจะหายขม อันนี้ เมียนบานดำนี่โยตุดำ
ฮะ
นี่โยควรนี่ตุดำ
อะไร
ไหน
บอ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 
เราเมียนบานดำ เนี่ยนี่กินดิบได้เลย แต่เดิมเลี่ยมทมเพียงเลี่ยมทม
อู้ ตออะไรน่ะใหญ่ยันน่ะ
เทียน
โอ้ ตรงนี้เป็นวัดป่านะครับนะ สำนักสงฆ์
มาดูได้มาดูได้ อยู่ใต้เขื่อนสายสี
ใต้เขื่อนสายตรีซีป่ะ
นี่ตะเคียนนี่ ให้รางวัลคนเยอะนะ
นี่นะ ตออย่างใหญ่เลยเนาะ นู่นอะ ตออย่างใหญ่เลยครับ นี่จะเป็นสำนักสงฆ์ครับ สำนักสงฆ์เนาะ
สำนักสงฆ์
ไม่ใช่วัดครับเป็นสำนักสงฆ์
มาดูต้นยางนะก็ดูต้นยาง
ร่มรื่นดีมากเลยอ่ะ แจ๋ว มีผึ้งหลวงมาอยู่ด้วยครับ ต้นอยู่ต้นนี้เลยนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู นู่น โอ้ มีคนจะมาเอานะครับแต่พระอาจารย์ไม่ให้นะครับ พระอาจารย์ไม่ให้ท่านไม่ให้ครับ แถวนี้ไม่ต้องห่วงครับ พรานผึ้งเยอะ ไปหาตามดงตามอะไรนู่นน่ะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ
พากันเอาแต่ผึ้งจน เวลาปลูกของปลูกอะไรที่มันกินผลกินอะไรตามธรรมชาติจน มันไม่ค่อยติด
อ๋อ
เพราะผึ้งมันไม่มีผสมเกสรไง ที่ปลูกฟักทองเนี่ยทุกวันนี้เห็นไหมต้องผสมเองอะไรเอง
ครับ
เมื่อก่อนนะแค่ปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินลูกได้กินหน่วย